Puro ka talaga sa bibig, tang ina mo. Ang linis ng bansa nyo pero ba't napakadumi mo? Lakas mong gago pero maya lilipad yung ulo mo. Ano tatawag ka ng pulis sa napakaduwag mo? Mabait kapag kausap yung babae sa una lang. Malakas kapag sa bibigan, hayaan mo na lang. 本当にごめんなさい、私の語わからない。でも私バカにしたらあなた明日はない。
เอาละครับ ตอนนี้เพื่อนๆอยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูนะครับไอ้โลโก้นะครับ เวลาเขามีเลขรหัสสินค้าของ Honda นะครับ เราจะดูได้ยังไงดูเบื้องต้นนะ ตอนที่เรายังไม่ดูสินค้านะครับ เราดูโลโก้ก่อนว่ามันแท้หรือปลอมนะครับ เราจะดูยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ดูสีนะครับ สีมันจะเป็นแดงแบบแดงสวยอย่างเงี้ยนะครับ มันจะไม่ใช่แบบชมพูหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นแดงแบบแดงเลือดนกสวยๆ แดง Honda นะครับ อย่างแรกเลย แล้วก็เราก็มาดูฟอนต์นะครับ ฟอนต์ Honda เนี่ยมันจะเหมือนกันหมดนะครับ มันจะใช้ฟอนต์แบบนี้นะครับ เป็น Honda Motor นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไอ้ตรง Made in เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาจะใช้ถ้าเป็น Thailand เนี่ยมันจะเป็นฟอนต์ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ถ้าของปลอมเนี่ยมันจะเป็นฟอนต์พิมพ์เล็กนะครับคำว่า Thailand เนี่ยเป็นเล็กๆ แล้วไซส์เดียวกับคำว่า Made in นะครับ หรืออาจจะเล็กกว่าด้วย แล้วฟอนต์ไม่คมไม่สวยแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟอนต์ Honda นะครับ แล้วก็ดูให้ดีนะครับ แต่อันนี้มันมีหลาย Made in นะ แล้วแต่ว่าเขาจะผลิตที่ไหนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันจะเหลื่อมแสงนะครับ แต่ว่ามันจะมีเหมือน glitter อยู่ มันจะไม่เงานะครับ มันจะเป็นแบบไม่เงานะ เป็นแบบออกด้านหน่อยนะครับ จะเป็นออกด้านๆหน่อยนะครับ มันจะไม่เงาแบบแวบๆแวบๆนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมมีให้ดูทั้งสองแบบนะ ที่สำคัญบางอย่างนะครับ ที่ออกใหม่มันอาจจะเป็น QR code แบบนี้ให้เราสแกนได้นะครับ มันต้องสแกนได้นะครับ QR code แบบนี้นะครับ หรือว่าจะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะปั๊มลายน้ำ Honda อ่อนๆอยู่นะครับ อย่างเงี้ยถือว่าแท้นะครับ ดูจากโลโก้เบื้องต้นนะครับ อย่างเงี้ยแท้แน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องดูสินค้าให้เป็นนะครับ